ท่านใดที่ชื่นชอบในในเรื่องของบรรยากาศชิลๆนี่ห้ามพลาดข่าวนี้เลยค่ะ
อา
นักท่องเที่ยวนะคะก็ต่างแห่ไปชมฝูงนกนางนวลหลายพันตัวค่ะที่บินอวดโฉมหลังพลัดถิ่นอพยพหนีหนาวมาสถานที่ตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ยามเย็นที่สถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่พากันมาชมฝูงนกนางนวลหลายพันตัวที่บินอวดโฉมโชว์ให้นักท่องเที่ยวอย่างสวยงามค่ะนักท่องเที่ยวต่างพากันตื่นตาตื่นใจกับฝูงนกนางนวลที่บินผ่านไปผ่านมานะคะซึ่งอยู่ที่บริเวณสะพานสุขตาและไฮไลท์ก็คือนักท่องเที่ยวชื่นชอบคือการให้อาหารนกนางนวลแบบใกล้ชิดนี่แหละค่ะชนิดที่บินมาโฉบกินถึงมือค่ะนักท่องเที่ยวสามารถเอากากหมูเจียวใส่ในมือนะคะยื่นถือให้นกนางนวลได้โฉบกินเลยแม้บางคนจะกล้าๆกลัวๆแต่เมื่อนกโฉบมาก็สร้างความตื่นเต้นได้ไม่น้อยค่ะบางคนถือโอกาสเก็บภาพกลับไปด้วยเพราะว่านกนางนวลจำนวนมากๆแบบนี้จะมีแค่ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนของทุกปีเท่านั้นค่ะเนื่องจากเป็นช่วงนกนางนวลพลัดถิ่นอพยพหนีหนาวมาจากไซบีเรียมองโกเลียทิเบตและก็จีนค่ะมาอยู่แถวบางปูเนื่องจากเป็นป่าชายเลนมีอาหารอุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะจากการสอบถามข้อมูลของชาวบ้านก็ทราบว่าการอพยพย้ายถิ่นของนกนางนวลเกิดขึ้นเป็นประจำระหว่างพื้นที่เดิมที่ใช้เป็นแหล่งสร้างรังวางไข่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์กับพื้นที่ที่นกใช้เป็นแหล่งหากินเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิเริ่มต่ำลงน้ำกลายเป็นน้ำแข็งพืชหยุดการเจริญเติบโตทำให้สภาพที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสมและก็มีอาหารน้อยลงนกจึงพากันอพยพมายังซีกโลกใต้ที่อากาศอบอุ่นกว่าค่ะแล้วก็มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์โดยจะอาศัยอยู่ตลอดฤดูหนาวนี้พอถึงฤดูร้อนก็จะแยกย้ายกลับไปยังถิ่นฐานเดิมเพื่อสร้างรังไข่วางไข่แล้วก็เลี้ยงดูลูกนกให้เติบโตแข็งแรงดีจากนั้นก็จะอพยพย้ายถิ่นอีกครั้งเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะก็เป็นวงจรแบบนี้ในทุกๆปีนะคะส่วนนักท่องเที่ยวหากอยากไปเก็บภาพนกนางนวลแนะนำให้ไปช่วงเย็นนะคะอากาศจะเย็นสบายแล้วก็ยังสามารถชมพระอาทิตย์ตกที่ปลายสะพานสุขตาสถานสถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการได้ด้วยค่ะแล้วก็จะได้ชมความสวยงามของฝูงนกรวมไปถึงแสงพระอาทิตย์ที่กระทบกับผิวน้ำเป็นสีเหลืองทองพร้อมๆกันด้วยค่ะ